คณะบุคคลลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ตลอดทั้งวันนี้ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชอย่างต่อเนื่องอาทิ นายจุลพัฒน์แสงจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครประธานสภาและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครร่วมลงนามถวายพระพรและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทยโดยสสส.และคณะทำงานนำเยาวชนตัวแทนที่ผ่านการคัดเลือกทูตแห่งความดีจากภาคต่างๆลงนามถวายพระพรและถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนออกปฏิบัติภารกิจปลุกพลังความดีนอกจากนี้ยังมีคณะครูนักเรียนโรงเรียนต่างๆสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพระโคะจังหวัดสงขลาคณะนายอำเภอข้าราชการและอบต.อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมสำนักงานจัดหายุทโธปกรณ์ทหารเรือมูลนิธิเพชรภาษาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือคำกลอนเรื่องจารึกแผ่นดินนวมินทราชาในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา7 รอบคณะเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกบริษัทเอกชนและพระภิกษุสามเณรจากวัดไผ่ดำจังหวัดสิงห์บุรีในโอกาสเดียวกันนี้คณะบุคคลต่างๆได้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีที่ชั้น2ของตึกสยามินเพื่อให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์รวมทั้งพลเรือโทชัยวัฒน์เอี่ยมสุนทรผู้บัญชาการโรงเรียนในเรือจังหวัดสมุทรปราการและคณะร่วมลงนามถวายพระพรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงอุทิศเวลาเป็นพระอาจารย์สอนหนังสือแก่นักเรียนในเรือมาโดยตลอด